ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง นี่เลย Dubblepshop เติมถูกปลอดภัยไร้ refund หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ Dubblepshop หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ไม่อยู่ผมนะ ChinX Channel นะก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม FC ยี่สิบสี่ Mobile นะ ก็ตรงนี้นะครับสิ้นสุดการรอคอยนะครับในการเสริมทีม Over หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับวันนี้ Over ผม หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วนะครับ ก็เสริมมาค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็จบเป้าหมายจบกิจนะครับผมที่ตั้งเอาไว้นะครับว่าผมจะ หนึ่งร้อยหนึ่ง ก่อนกิจกรรม ที วาย จบนะครับ ก็วันนี้ยังไม่ยังไม่ทันจบเลยนะเออเหลืออีกตั้งหลายวันนะครับกิจ ที วาย กว่าจะจบนะครับ ก็มูลค่าทีมของผมเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบ ล้านนะครับ ก็เสริมมาเนี่ย สองพันเจ็ดสิบ ล้านทุกตัวขายได้ทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคาร์ลอส อัลเบโต บารินดี้นะครับอ่าดอนเฮอร์นันเดสเนี่ยขายได้หมดทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวฟรีเลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันว่าอ่าตัวที่ผมใช้เนี่ยอัพ skill อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นเมเนให้ดูสักหนึ่งตานะครับ โอเคเนาะมาเริ่มทางด้านของหน้าเป้ากันก่อนเลยนะครับผม อาร์ ไนน์ นะผมผมจะใช้เป็นทางด้านของสายฟ้านะครับ แล้วก็อ่า skill พิเศษของเขาเนี่ยผมอัพเป็นทางด้านของโต้กลับ นะครับ แล้วก็อองรีนะครับผมอ่าอองรีเนี่ยผมเอามาแทนทางด้านของเอปาเป้เอปาเป้เนี่ยไม่ค่อยเก่งในเมเนเลยนะ จากที่ผมสัมผัสมาเนี่ยมีดีที่ over นะ ผมว่าอองรีเนี่ยเก่งกว่านะผมแล้วก็ถูกกว่าด้วยนะครับ เล่นเมสส้มเนี่ยอัพแบบ สามสิบ เนี่ย stat เนี่ยน่าจะเยอะกว่าทางด้านของเอวาเป้นะครับ แล้วก็ skill เนี่ยอัพได้หลายอย่างเลยนะครับ ก็ใช้เป็นทางด้านของความคล่องแคล่วนะผมสามนะผมแล้วก็การเลี้ยงบอลหนึ่งนะครับ แล้วก็ลอมดอยสเตอร์นะครับผมให้เป็นหนึ่งนะครับสำหรับอองลีนะตัวนี้มันเก่งทั้งสองโหมดอ่ะเออผมคิดว่ามันคุ้มราคานะครับ ผมเลยขายเอ็มบัปเป้ไปนะแล้วก็มาทางด้านของเบสนะผมเบสเนี่ยผมก็อัพคล้ายๆกันเลยนะผมผมใช้เป็นทางด้านของความคล่องแคล่วนะครับสามแล้วก็มาเป็นลอมดอยสเตอร์นะครับผมหนึ่งนะ เบสก็ไม่แย่นะผมผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบเบสมากกว่าซาร่านะครับอ่าตัวนี้ไอที่ถามมาก็ จัดว่าแจ่มนะถือว่าใช้ได้นะครับ เรามาดูทางด้านของห้องเครื่องกันบ้างนะผมแดนกลาง แดนกลางผมจะเริ่มทางด้านของเควินเดอะบอยก่อนเลยนะผมเดอะบอยตัวนี้บอกเลยว่าใครเล่นสายเมเนเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ ให้มาค่าส่งเนี่ยดีมากเลยนะ ตรงนี้ซ้ายห้าขวาห้านะครับผมอัพเป็นจ่ายนะครับ ตรงนี้จ่ายบอลแล้วก็ skill พิเศษเนี่ยผมให้เป็นตัวทำเกมนะครับ ตรงนี้แจ่มมากๆตัวนี้นะครับ แล้วก็มาทางด้านขวานะผมรุดกุลิตนะครับกุลิตเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่โคตร meta นะครับผมอัพร่างกายนะผมหนึ่งเลยทำไมถึงอัพร่างกายนะผมด้วย work rate ของเขาเนี่ยเป็นสูงสูงไม่เหมือนตัวเก่านะผมตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นสูงกลางนะครับอ่าแต่ตัวใหม่เนี่ยมันเน้นแบบอ่าเป็นตัวแบบ box to box นะครับเนี่ยผมก็อัพเป็นร่างกายนะครับแล้วก็ skill พิเศษเนี่ย box to box นะครับอ่าเป็นแบบสมดุลนะอ่าใช้ร่างกายปะทะนะตัวนี้อ่าแล้วก็ตัว ซี ดี เอ็ม นะผมรายการนะครับตัวนี้ผมมองว่า อ่าเล่นเมเนกับเล่น head to head เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะส่วนตัวเนี่ยผมอะใจผมอะก็อยากไปโรดี้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าโรดี้อะมันมีหลายร่างมากนะครับเดี๋ยวร่างใหม่ๆมันก็โผล่มาอีกนะครับผมเลยรอนะครับผมรอตำนานที่ over สูงๆแล้วก็ตัวดีๆอย่างมาติอุสเนี่ยเผื่อมันมานะครับแล้วค่อยเปลี่ยนนะผมอัพเป็นทางด้านของโล่นะครับแล้วก็กองกลางตัวปักหลักนะครับทางด้านของอ่าการอัพ skill ของรายการนะฮะเรามาดูทางด้านของกองหลังกันบ้างนะผมกองหลังเริ่มจากทางด้านของเฮอร์นันเดสกันก่อนเลยนะครับผมตัว เก้าสิบสี่ นะครับตัวริเวลตัวนี้เนี่ยผมจะอัพเป็นทางด้านของสมดุลนะครับการเปิดบอลเลี้ยงลูกประกบเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็อ่า skill พิเศษเนี่ยผมจะอัพเป็นทางด้านของฟูลแบ็กนะครับก็จะได้การเปิดบอลเลี้ยงลูกประกบนะครับเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะอ่าตัวนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมเฮอร์นันเดสตัวนี้นะครับมาทางด้านของขวากันบ้างนะผมแบ็คขวาตอนแรกผมคิดว่าผมจะใช้ฟิมปงนะครับแต่คิดไปคิดมาเนี่ยเกมรับของคาร์ลอสอาบาโต้เนี่ย ผมคิดว่าดีกว่าฟิมปงนะครับผมแล้วก็ตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะครับผมแข็งแรงกว่านะผมเลยใช้นะครับแต่ฟิมปงก็ไม่แย่นะครับผมฟิมปงก็เน้นแบบผิวเร็วนะครับผมอ่าประมาณนั้นคล่องตัวนะก็ใช้ได้ทั้งสองตัวแต่ส่วนตัวเนี่ยผม ผมคิดว่าคาร์ลอสอาบาโต้เนี่ยเหมาะสำหรับทีมผมอ่าหลังแบบแน่นๆเลยนะครับอ่าเรามาดูทางด้านของกองหลังกันบ้างนะผมเริ่มจากตัวแรกนะผมฟานไดตัวนี้นะผมร่างกิจกัปตันถามว่าตัวนี้ดีไหมก็ดี ถือว่าได้อยู่นะครับแต่ก็ยังไม่สุดนะครับแต่ถ้าจะเอาสุดเลยนะผมสำหรับฟานไดเนี่ยต้องไปเล่น ยู ที โอ ที วาย นะครับแต่ก็ถามว่าตัวนี้มันแตกต่างกันเยอะไหมผมมองว่า ยังเล่นได้นะครับตัวนี้ผมให้เป็นทางด้านของโล่นะครับการตั้งรับนะครับแล้วก็ตรงนี้นะผมเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหยุดเกม นะครับเป็นกำแพงนะสำหรับ ซี บี ตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายนะผมของด้านหลังนะผมเป็นทางด้านของ มาดินี่นะครับตัวนี้โอ้โหบอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับตอนแรกๆมันก็เอ๋ออยู่อะแต่พอเอามาเล่น head to head จริงๆมันดีมากๆเลยนะครับแชทอ่าตัวนี้เนี่ย ผมอัพเป็นทางด้านของการตั้งรับนะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กตัวหยุดเกมนะครับตัวนี้แจ่มมากๆสำหรับมาดินี่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะผมอ่าตัวสุดท้ายท้ายสุดนะเป็นดอนนารุม่านะครับตัวนี้ผมใช้เม็ดส้ม นะครับอนาคตนะผมที่จะเปลี่ยนจริงๆคือนาซานะครับบอกเลยว่านาซาตัวท็อปเนี่ยเก่งมากๆนะครับไม่ว่าคุณจะเอาไปเล่น วี เอส เอ นะครับ วี เอส เอ เนี่ยเห็นผลมากๆเลยนะครับสำหรับการเซฟของนาซาเนี่ยโหบินเป็นกบเลยอ่ะเออบินเป็นนกกระโดดเป็นกบเลยอ่ะนะครับก็ผู้รักษาประตูนะครับไม่มีอะไรเยอะเลยนะผมอัพเป็นการพุ่งตัวนะครับซึ่งผมใช้เป็นเม็ดส้มเนี่ยสามารถอัพการส่งบอลได้หนึ่งนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ ตัว skill พิเศษเนี่ยผมใช้เป็น shot stopper นะครับผมตรงนี้เนาะก็บวกการตอบสนองเข้ามาการรับบอลเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเมเนให้ดูนะครับผมสักหนึ่งตานะครับว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับทีมนี้ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับเรามาดูทางด้านของโหมดผู้จัดการกันบ้างนะครับบอกเลยว่าโอ้โหตอนนี้ตึงๆนะครับผมอยู่อันดับสองร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับก็ล่วงจากอ่าท็อปตารางมาแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากดเข้าไปเล่นต่อ นะฮะตานี้แหละชนะแน่นอนนะครับผม โอเคเข้าเกมมาแล้วเจอโอ้โหเจอตึงซะด้วยเจอแมนซี นะฮะน่าจะเป็นหนึ่งร้อยสองหรือเปล่าเนี่ยที่ผมเจอ
And a warm welcome on what is a fine day for football. I'm delighted to be able to report.
ไหนดูหน่อยที
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
นี่โอ้โหมหาเทพหนึ่งร้อย หนึ่ง นะฮะ โอ้โหเจอหนึ่งร้อยสองด้วย นะผม ฮาแลนด์เมสซี่ โอ้โหตัวท็อป
And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion.
ทั้งนั้นเลย นะครับ ไหนดูหน่อยดิว่ามันจะโหดขนาดไหนวะ
It is Liverpool facing Manchester City.
Well, thanks, Derek, as always. To see the
เอาละเริ่มเขี่ยบอลนะ
two good teams, great playing surface, and a vibrant atmosphere.
ผม
It has all the ingredients for a really exciting game.
ยังไง เมสซี่ เมสซี่จ่ายให้ลุกุลิต
On to Haaland.
ฮาแลนด์
Rodri.
โรดี้กุลิตไปแล้วเดอะบอยไหวไหมโอ้โหกุ ลิตคืนมาให้โรดี้
The ball with Rodri. Haaland.
ฮาแลนด์โยนมาแล้วรับ สบายนะผมดอนดารุมาออกมารับนะฮะ
Sound piece of goalkeeping.
แล้วเปิดไปที่โรนัลโดอาร์ไน โอ้แต่อาร์ไนเนี่ยตัวเล็กนะครับผมเวลาเปิดอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะรับได้หรอก
Messi. Well, from so far out, it didn't appear to be a high percentage option.
โอ้แล้วเขาซัด ไกลเลยนะฮะ เออเล่นแบบเล่นแนวยิงไกล
Close though, Stuart.
Well, he did have options, but that was a good effort in the end.
บาดินี่
He wasn't too far away, was he?
ไลกาด ส่งให้เดอะบอย เดอะบอยมาให้อองลีอองลียังไงดวลกับคาร์ลอสบาโต้วนหนึ่งทีแล้วให้เป็นทางด้านของไรกาด
Possibility threatening.
กุลิตซัดด้วยซ้ายแล้วเข้าไปเลยนะครับผม โอ้โหออกนำ
He's going to be proud of that moment.
แล้วหนึ่งศูนย์
What purity of strike!
มาแล้ว มา แล้ว
Timed it absolutely perfectly.
มาแล้วไงเปิดก่อนได้เปรียบนะ ฮะ
As you can see, this catches everybody by surprise.
แม่ เจอทีมตึงซะ ด้วย
Look where he is when he strikes it. That's a great goal.
โอ้ จ่ายมาจังหวะนี้กุลิตซัดด้วยซ้ายหายเลยนะครับ โคตรเทพ
So the action continues, and City looking to offer a swift response to that setback.
อ่าเริ่มตั้ง เขี่ยกันใหม่นะ ผม และจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามยังได้บอลอยู่ แล้ว ยกมาให้กุลิตกุลิตดวลกับกุลิตแล้วดอนนารุม่ารับสบาย
Nice looking pass.
โอเคโอเคเริ่มตั้งกันใหม่นะผมดอนเปิดไปที่อาร์ไนแม่เปิดติดอีกแล้ว แล้วจังหวะนี้ฮาแลนด์โอ้โหให้เมสซี่เมสซี่จับบอลไม่ได้นะผมขาสั้นเกิน แล้วไหลมาที่ลุกุลิต
Frank Rijkaard now.
ไรกาด
De Bruyne now.
แล้วให้เดอะบอยเดอะบอยดึงเชิงหนึ่งทีแล้วให้อาร์ไนเบสทำทางไปแล้วจ่ายให้เบสโอ้โหแต่จ่ายแรงไป
Ronaldo.
นิดนึง
Keeping it on the ground.
นะฮะ เบสบอกเบ
Slightly off target, however.
สรับไม่ทัน โอเคฝั่งตรงข้ามอ้าวแล้วโยนบอลมาจังหวะนี้โอ้โหเมสซี่เข้ามาตัดบอลได้นะครับ ให้ลุดกุลิต รายการยังไง แล้วกุลิตจ่ายมาให้โรนัลโดแล้วยกมาให้ฮาแลนด์แล้วฮาแลนด์โอ้โห
A chance then for the respective managers to address their charges.
เกือบ เกือบเกือบ ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะฮะลูก
It is half-time here.
นี้ แม่ฮาแลนด์นี่ตัวใหญ่นะถือว่าได้อยู่นะ เออ
So the second half underway, and no doubt about it, City with work ahead of them.
มาครับ ตั้งเตะกันใหม่นะครับผม คราวนี้ฮาแลนด์ยกมาแล้วแล้วดอนยังไงโอ้โหกระโดดเตะไปหนึ่งที
It's going to be a City ball.
เขาเล่นเหมือนเล่นสายโยนเลยนะเออแบบโยนไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะ
Rodri.
โรดี้ติดนะ เดอะบอย เดอะบอยเอาบอลลงได้แล้ว จ่ายมาที่โรนัลโดแล้วเดอะบอย
Ronaldo on the ball.
แทงไปให้ออง
De Bruyne.
ลีหรือเปล่า
He's in behind.
แล้วอองลีไปแล้วจังหวะนี้เบียดปะทะกับลูเบนโอ้โหลูเบนเข้ามาตัดบอลได้นะฮะ
And a competent clearance.
และจังหวะนี้ฮาแลนด์ดวลกับคาร์ลอสบาโต คาร์ลอสบาโตแทงมาจังหวะนี้เดอะ
Carlos Alberto.
บอยโอ้โหเดอะบอยจับพลาดนะผม
Oh, what an opportunity! Determined defending.
จับลั่นไปนิดเดียวเอง แล้วใครรับเนี่ยคาร์ลอสบาโตให้เฮอร์นันเดส
Theo Hernandez. Thierry Henry.
อองลีให้เดอะบอยเดอะบอยจ่ายให้ลุดกุลิตแล้วติดนะ
De Bruyne now.
ผมติดทางด้านของเดอะ
And a good challenge to bring that attack to an end.
บอยฝั่งตรงข้าม แล้วเฮอร์นันเดสเข้ามาตัดบอลได้ นี้ให้อองลีอองลีไปอีกแล้วนะครับอองลีโยนมาแล้วโรนัลโดโอ้โห
Henry. He didn't miss by very much.
ตวัด ยิง
Yeah, he adjusted his body so well there.
แม่ไม่ เข้านะผม หลุดกรอบออกไป
It's a great piece of skill, and it probably deserved a goal.
เกมยังเดินอยู่นะฮะยังสูสีคู่คลี่ดูดีอยู่นะฮะ
Theo Hernandez.
ไปที่อองลีอองลีให้มาเฮอร์นันเดสเฮอร์นันเดสเข้า
Well, the restart the final fifteen minutes.
ในไปดิ เดอะบอย เอาแล้วเดอะบอยโดน เมสซี่
And with that, the attack fizzles out.
แย่งได้จังหวะนี้โยนบอลมาแล้ว ฟานไดให้ดอนดาลูมาแล้ว ต้องปรับ
And steered back under a bit of pressure.
เกมเป็นตั้งรับแล้วนะฮะ
Well, the Liverpool fans are certainly playing their part here.
ค่อยๆ เล่นค่อยๆ เคาะไปนะ ฮะเพราะว่าตอน
The noise inside Anfield has been incredible.
นี้เวลา ใกล้หมดแล้วนะผม
Surely they're going to hang on now.
ยังไง เฮอร์นันเดสเคาะเล่นกับเดอะบอยเดอะบอยให้ทางด้านของอาร์ไน อาร์ไนไหลให้เบส
Best.
เบสยังไง เบสให้อาร์ไนอาร์ไนทะลุช่องมาโอ้โหล้ำหน้าแล้วหมดเวลาไปเลยนะครับผม
And it goes down as a
โอ้โหเป็นไงล่ะเจอร้อยสองก็สู้ได้
Much in it, to be honest.
นะครับ
The defence
ของแท้
at both ends, they probably just
นะ
Edged it overall and deserved the result in the
โคตร สุดโคตรสุด มาแล้วผมกลับมาแล้วนะผมสองร้อยยี่สิบห้านะผม top สองร้อยยี่สิบห้าตอนนี้ผมติดในตารางแล้วนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าทีมนะผมที่เสริมมา สองพันเจ็ดสิบ ล้านนะครับบอกเลยว่ามูลค่าทีมค่อนข้างสูงเลยนะครับขายได้ทุกตัวนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะผมรอติดตามกันเอาไว้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ